สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมซึ่งกำลังจะมีการฟาดแข้งในเร็วๆนี้นะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของทีมชาติเวียดนาม โดยสื่อเวียดนามอย่าง วี เอ็น Express ได้มีการเผยแพร่คำพูดของโค้ชปาร์คฮังซอ ที่ได้มีการพูดถึงทีมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ในซีเกมครั้งนี้ว่า เขายอมรับว่าผู้เล่นเวียดนามอยู่ภายใต้แรงกดดันจากแฟนบอล ทั้งในสถานะเจ้าภาพและแชมป์เก่า แต่ว่าก็มั่นใจว่าจะสามารถป้องกันเหรียญทองเอาไว้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ โดยทาง วี เอ็น Express ได้มีการรายงานข่าวและถ่ายทอดคำพูดของโค้ชปาร์คฮังซอ ที่ได้พูดไว้เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยโค้ชปาร์คได้กล่าวไว้ว่า สำหรับซีเกมในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เวียดนาม ดังนั้นความคาดหวังของแฟนชาวเวียดนามจึงสูงมาก นั่นทำให้ผู้เล่นของเราอยู่ภายใต้ความกดดันเล็กน้อย แต่ว่าผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถผ่านมันไปได้ เพื่อนำมาซึ่งความดีใจของแฟนๆ และจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีทั้งร่างกายและจิตใจ และนอกจากนี้นะครับโค้ชปาร์คยังได้มีการพูดถึงนัดเปิดสนามกับอินโดนีเซียไว้ว่า ทีมอินโดนีเซียได้เปลี่ยนไปมาก แข็งแกร่งกว่าครั้งล่าสุดที่ได้เจอกัน และรวมถึงประสบการณ์ก็มีมากขึ้น พร้อมกับกลุ่มผู้เล่นที่ไปเล่นในต่างประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลของชาวอินโดนีเซียด้วยเช่นกัน ครับและนั่นก็เป็นรายงานข่าวจาก วี เอ็น Express นะครับ ซึ่งหลังจากข่าวดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันได้เลย โดยท่านนี้เขาบอกว่า ทุกครั้งที่เวียดนามแข่งในระดับนานาชาติก็จะมีพวกที่ออกมาบอกว่า ซีเกมเป็นการแข่งขันระดับหมู่บ้าน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีผู้เล่นอายุเกินสามคน แต่ว่าถ้าหากล้มเหลวขึ้นมา พวกเขาเหล่านั้นก็จะเรียกร้องให้โค้ชลาออก แล้วชาวเวียดนามท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า โชคดีแล้วที่โค้ชปาร์คฟังภาษาเวียดนามไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ การแข่งขันใกล้จะมาถึงแล้ว ฉันหวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะปล่อยให้โค้ชปาร์คและผู้เล่นได้ทำงานเต็มที่เพื่อที่จะคว้าเหรียญทองมาให้ได้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามหลายท่านได้มาตอบกลับ โดยท่านแรกที่เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า พวกเขาเหล่านั้นวิจารณ์ซีเกมว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับหมู่บ้าน แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์และดูเวียดนามเล่นโดยไม่พลาดสักนาที คนเวียดนามเป็นคนประหลาด ชาวเวียดนามท่านต่อมาที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นแรกนี้นะครับเขาบอกว่า แฟนบอลหลายคนบอกว่าทัวร์นาเมนต์ระดับหมู่บ้านนี้ไม่มีความสำคัญไม่ควรเน้นความสำเร็จมากเกินไป แต่ว่าพอแพ้ขึ้นมานักเตะก็ได้รับแต่ลูกเห็บและก้อนหิน ชาวเวียดนามท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนะครับท่านนี้พูดไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า เราคงจะยังไม่เห็นทะเลใหญ่ อุตส่าห์ลงทุนปิดวีลีกเป็นเวลาสี่เดือนเพียงเพื่อความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในครั้งนี้โดยลืมการพัฒนาในภาพใหญ่ ครับผมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไป โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้เข้ามาพูดถึงทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่า อินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม ปีนี้แข็งแกร่งมาก โค้ชชินแทยองได้เรียกผู้เล่นมาจาก เอ เอฟ เอฟ มาถึง สิบสาม คน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า นัดแรกมักจะยากเสมอโปรดระวังให้มากนี่เป็นดาร์บี้ของโค้ชเกาหลีสองคน อย่าคาดหวังว่าเราจะได้สามแต้ม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า เวียดนามจะจบเป็นอันดับสองในกลุ่มและหลังจากนั้นจะพบกับไทยในรอบรอง แล้วเราก็จะได้ผลการแข่งขันเดียวกับ เอ เอฟ เอฟ ครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ปีนี้คงจะรักษาเหรียญทองไว้ได้ยาก ทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนามในปีนี้นั้นอ่อนแอมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า ถ้าไม่ชนะอินโดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอเคครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า อันที่จริงผมคิดว่าแฟนบอลชาวเวียดนามอยากเห็นทีมเล่นแบบโจมตีเร็วไม่ใช่การเล่นแบบตั้งรับ ผมอยากให้ทีมชนะในนัดเปิดสนามแต่ว่ามันต้องยากแน่ๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ทีม ยู ยี่สิบสาม เวียดนามคุ้นเคยกับความกดดันในทุกรูปแบบและผ่านความยากลำบากมามากมาย หวังว่าหนุ่มๆจะเอาชนะความท้าทายนี้อีกครั้ง ฉันชอบคำพูดที่ว่าถ้าไม่กดดันก็จะไม่ได้เพชรขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า สิ่งที่ฉันต้องการก็คือฟุตบอลที่ใสสะอาดการแพ้หรือว่าการชนะเป็นเรื่องธรรมดาสนับสนุนโค้ชปาร์คเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียได้มีคำสั่งให้ ยู ยี่สิบสาม อินโดนีเซียเอาชนะ ยู ยี่สิบสาม ของเวียดนามให้ได้ และนี่คือคำพูดที่แข็งแกร่งของนายกสมาคมของอินโดนีเซีย แล้วชาวเวียดนามคิดว่าอินโดนีเซียจะชนะเวียดนามหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็บอกว่า ฉันขอพูดตามตรงนะ นี่เป็นความเห็นส่วนตัว ยู ยี่สิบสาม ในชุดปัจจุบันไม่ดีเท่ากับ ยู ยี่สิบสาม ในซีเกมครั้งก่อน ไม่รู้จะมีใครคิดเหมือนฉันหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ฉันอยากให้ชาวเวียดนามเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในเรื่องของความสำเร็จ แฟนบอลควรจะรู้ว่าแพ้หรือว่าชนะมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอย่าไปกดดันโค้ชหรือว่าผู้เล่น ปล่อยและไว้วางใจให้พวกเขาตัดสินใจด้วยวิธีการของพวกเขาเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันคิดว่ามันก็ดีกว่าเมื่อก่อน แต่ว่ามันก็ยังไม่เหนือกว่าอย่างชัดเจนต่อทีมอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่าซีเกมครั้งนี้จะยากลำบากสำหรับเวียดนาม เพราะว่าผู้เล่นอินโดนีเซียหลายคนได้พัฒนาฝีเท้า และพิสูจน์ความแข็งแกร่งของพวกเขากับทีมชาติ และสำหรับประเทศไทย ตอนแรกพวกเขาจะใช้ชุด ยู สิบเก้า แต่ว่าพวกเขาก็เปลี่ยนใจนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมา นี่ยังไม่ได้พูดถึงติมอร์เลสเต้ที่พัฒนาไปเป็นอย่างมาก ฉันไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าสำหรับผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ ฉันหวังไว้แค่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ฉันไม่ได้ฝันถึงการป้องกันแชมป์ อย่าสร้างแรงกดดันให้กับผู้เล่นอายุน้อยของเรา โอเคครับ เราจะมาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันคิดว่าเวียดนามจะชนะซีเกมครั้งนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยสองเหตุผลด้วยกันก็คือ หนึ่ง เรามีกัปตันทีมชาติ และเหตุผลที่สองก็คือ ไม่มีผู้เล่นของฮองอันยาลาย มาขัดขวางแท็กติกของโค้ชปาร์ค โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ในการแข่งขันครั้งนี้ฉันคิดว่ามิสเตอร์ปาร์คจะพาทีม ยู ยี่สิบสาม ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าถ้าหากผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ครับผม และนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่มีต่อคำพูดของโค้ชปาร์คฮังซอเกี่ยวกับความกดดันของเวียดนามในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ